หนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งความมั่งคั่งกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ เอ็กซ์ อาร์ พี ด้วยกันนะครับ เอาแหละเราพูดถึง เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ย มันก็มีเรื่องของจุดเปลี่ยนนั่นก็คือระบบการเงินแบบ แบบใหม่นะครับ เงินที่เป็นเขาเรียกว่าภาคส่วนของสถาบันนะครับ ระบบการธนาคารต่างๆนะครับ เราก็ไม่รู้แหละนะครับว่าไอ้เทคโนโลยีตรงเนี้ยนะครับของ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยจะถูกใช้เต็มศักยภาพเมื่อไหร่นะเพียงแต่เราก็ต้องเดากันนะครับ เพราะว่าตอนยุคนี้มันก็ใกล้แล้วแหละนะครับหนึ่งในนั้นคือสายเรื่องเกี่ยวกับ Genius Act หรือ Stablecoin นะครับ ที่ถูกผลักดันถูกใช้ ถ้าเกิดใครได้ดูในกระดาน Binance เนี่ย หลายคนก็จะพอรู้นะครับว่าอ่า Stablecoin นะครับ ที่เป็นค่าเป็น ยู เอส ดี เนี่ย ถูก list ทุกวันเลยนะครับ รวมถึงการใช้เนี่ย มันก็ต้องผ่านทางหน่วยงานต่างๆนะครับ อันนี้เราก็พอรู้แล้วว่ามันเป็นกลเม็ดอันหนึ่งที่ทำให้ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจในการลดดอกเบี้ยได้นะครับ และแผนของ FOMC นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า หรือ สามสิบ ตุลาคม เมื่อประมาณวันพุธหรือพฤหัสที่เกิดขึ้น ก็ทำให้เราได้แผนว่า เออ เราเห็นคร่าวๆแล้วว่าในอนาคตเนี่ย เราแกะคำพูดจากเฟดเนี่ย มันจะพอเกิดอะไรขึ้นได้บ้างเนาะ ไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่น่าสนใจนะครับ ในสิ่งที่คุณเจอโรม พาวเวลได้พูดเอาไว้ สิ่งที่น่าสนใจคืออะไรนะครับ อย่างแรกเลย นั่นก็คือเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ย จะลดในเดือนธันวาคมหรือไม่ อืม นี่น่าสนใจนะ เนื่องจากตอนนี้เจอเรื่องของ government shutdown ทำให้การตัดสินใจเรื่องเกี่ยวกับการสรุปข้อมูล เพราะทางคุณพาเวลเนี่ยจะต้องตัดสินใจเรื่องของเงินเฟ้อ จะลดดอก เพิ่มดอก คงดอก จะต้องตัดสินใจจากข้อมูลสามหลักคือ ซี พี ไอ พี ซี อี Non-Farm Payroll จี ดี พี นะครับ สามสี่ หลัก คือข้อมูลเหล่านี้เขาต้องตัดสินใจนะครับ ว่าเขาต้องต้องต้องลดดอกหรือคงดอก แล้วเขาจะสับเปลี่ยนยังไงในการลดดอกคงดอก อ่ะ พอจินตนาการในภาพออกใช่ไหม แต่เผอิญว่าตอนนี้มันถูกเรื่องของ government shutdown ไงนะครับ มันก็เลยทำให้มีนักข่าวถามว่าเฟดเนี่ย ทางพาเวลจะตัดสินใจยังไงนะครับ พาเวลไม่ได้บอกนะ เพียงแต่บอกว่าบางอย่างเนี่ย เราทำไปตามหน้าเสือหน้างานที่อยู่ตอนนั้นนะครับ ก็เหมือนกับรถที่ขับอยู่ท่ามกลางสายหมอกนะครับ รถก็ต้องลุยไป เราก็ต้องตัดสินใจไป อ่าทางพาเวลเขาก็บอกอย่างนั้นคือเราจะต้องดูเรื่องของ tax นะครับ หรือภาษีของทรัมป์ที่จะมีการ เพิ่มขึ้นของจีน นะครับ ที่จะคิดในแต่ละประเทศเนี่ย เราต้องดูตรงนี้ด้วย เพราะมันจะเกี่ยวกับเงินเฟ้อ และการตัดสินใจในการลดดอก นะครับ ซึ่ง ตอนเช้าวันที่สามสิบ สามเอ็ดเนี่ย มันก็ออกมาแล้วนะครับว่าการตัดสินใจของทรัมป์กับสีจิ้นผิงคือ clear cut ละ นะครับ ว่าจะไม่ขึ้น แต่มันก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าวันที่หนึ่งพฤศจิกา อย่างน้อยแหละบ้านเขาอีกหนึ่งหรือสองวันนะครับ ถึงแม้ทรัมป์อาจจะบอก แต่เหตุการณ์เนี่ยมันมันเปราะบาง นะครับ เพราะมันมีเรื่องของ rare earth เรื่องของ อ่า political government political economy โอ้มันยากมากนะครับ ไม่รู้อะไรจริงไม่จริง เพียงแต่เราก็ต้องรับมือ ฉะนั้นสถานการณ์เนี่ยนะครับ ก็บ่งบอกถึงเรื่องของ นี่แหละนะครับ พาเวลจะตัดสินใจยังไง เนาะ ตัดสินใจไม่ได้ นะครับ มันมีหลายประเด็น มีหลายเรื่อง ที่จะต้องดู ในแต่ละเรื่อง ในแต่ละแพทเทิร์น ในแต่ละขั้นตอน มันก็เป็น ทรายที่ดีนะ ในการตัดสินใจนะครับ ส่วนตัวผม ผมเป็นพาเวล ผมก็มองอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ อันนี้อย่างแรก อย่างที่สองนะครับ คือการ พูดของเฟดนะนะครับ หรือคุณพาเวลนะ ว่าสิ่งที่เราต้องทำในนี่คือ การลด คิว ที และอาจจะมีเรื่องของ คิว อี นะครับ คือการพิมพ์เงินก้อนใหญ่เข้ามา หลายคนนักวิเคราะห์ก็บอกว่า เฮ้ย การพิมพ์เงินก้อนใหญ่เนี่ย มันจะเป็นจุดที่ ทำให้ ทำให้เกิดนะครับ เขาเรียกว่า altcoin season เพราะกระบวนการเนี่ย การแจกเงินนะครับ เพราะคนอเมริกันเนี่ย เขาเล่นหุ้นเป็นไง นะครับ ไม่ได้เหมือนบ้านเราไปซื้อหวยซื้ออะไรอย่างนี้นะ นะครับ ไปซื้อคนละครึ่งอะไรอย่างเงี้ย นะ เออ คนอเมริกันบางคนเขาเก็บเป็นนะ เราก็ เห็นนะ อย่างเช่นเงินหมื่นในไทยอ่ะนะครับ ก็มีคนหลายกลุ่มออกมาพูด กลุ่มที่เก็บออมเป็นเขาก็ไปซื้อหุ้น ไปซื้อคริปโต ไปซื้ออะไรอย่างเงี้ย กองทุน ไปซื้อสินทรัพย์ ใช่ไหม นะครับ ฉะนั้น ไอ้องค์ความรู้เรื่องของเงินเนี่ย เขามีสูงกว่าเราอยู่แล้ว วินัยทางการเงินเนี่ย เขาก็มีสูงกว่าเราอยู่แล้ว แต่อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ทุกคนนะนะนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ เกิดจากการพิมพ์เนี่ย มันจะเข้าไปในตลาดหุ้น ส่วนหนึ่งแน่นอนนะครับ แล้วก็จะเกิดการ ปั่นหุ้น ปั่นคริปโต ปั่นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยง นะครับ โดยเฉพาะหุ้นเนี่ยก็จะได้รับอานิสงส์ตรงนี้ก่อน นี่แหละครับ เป็นจุดที่ทำให้เรามานั่งตัดสินใจนะ ว่า เออ สิ่งเนี้ย อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ และเรามองในระยะยาวอยู่แล้วว่า คิว ที ลดแน่ จากคำพูดของเฟดนะครับ นั่นก็คือการดึงเงินนะครับ เพื่อกลับเข้าในฝั่งของอเมริกานะครับ แต่เป็นการนโยบายที่กระจายเงินออกไปนะ ฉะนั้นการจะพิมพ์เงินเนี่ย ผมต้องนั่งวิเคราะห์นะว่าส่วนใหญ่เนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับ ที่เกิดเรื่องของ Hamburger Crisis นะครับ แล้วก็ฟองสบู่ ดอท คอม ไม่ใช่ฟองสบู่ ดอท คอม นะครับ Bubble นะครับ ในช่วงนั้นก็จะเป็นภาคของเรื่องของอสังหาด้วยนะครับ เมื่อไหร่เฟดพูดว่าจะมีการลดดอกเลิกทำ คิว ที แล้ว สิ่งที่จะตามมานั่นก็คือปัญหานะครับ เศรษฐกิจจะตามมาอย่างแน่นอน เราพอรู้นะครับว่าทางเฟดเนี่ยจะต้องเป็นพระเอกนะครับ จะต้องมีการพิมพ์เงินเข้ามาปิดไอ้นั่น ปิดไอ้นู่น แก้ไขปัญหานั้น แก้ไขปัญหานู้น แก้ไขปัญหานี้แน่นอนนะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วปัญหาเศรษฐกิจจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นภาคส่วนของธนาคารจะต้องรับมืออะไร อาจจะเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะครับ ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้ราคาของคริปโตเนี่ยเกิดการแพนิคเกิดขึ้นครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่ามันจะเกิดขึ้นแบบไหนนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือว่า Altcoin Season อาจจะมานะครับ เนื่องจากการพิมพ์เงินนั่นแหละนะครับ แต่ปัญหามันจะมาก่อนเนาะ ดังนั้นเราก็เห็นแล้วเรื่องของการทำ คิว อี คิว ที นะครับ อย่างที่สามนะครับ นั่นก็คือครั้งหน้าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในเดือนธันวาจะลดหรือไม่ลดนะครับ เพราะเราเห็นว่าภาคในระยะยาวเขาลด คิว ที อยู่แล้วนะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าเงินดอลลาร์มันมีค่ามากขึ้น มีคนใช้มากขึ้นเนื่องจาก stable coin นะครับ อ่ะ ตรงนี้เราต้องมาดูกันนะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับ ปัญหาเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้น อันนี้อาจจะเป็นตัวเร่งนะครับ เรียก เรียกว่าตัวของ stable coin ที่จะเกิดขึ้นนั้นก็คือ ซี บี ดี ซี หรือเปล่า ซี บี ซี จะมาหรือเปล่านะครับ ซึ่งอันนี้จะเกี่ยวกับ เอ็กซ์ อาร์ พี แน่นอน ถ้า ซี บี ซี มาหรือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของธนาคารมา เอ็กซ์ อาร์ พี แอล เอ็กซ์ อาร์ พี Ledger จะเป็นระบบในการแก้ไขปัญหาหรือเปล่าของธนาคาร ที่จะใช้นวัตกรรมตรงนี้เข้ามารันนะครับ รวมถึง Ripple ก็จะมีการผนวกเข้ากับระบบ Swift นะ ซึ่งเราไม่รู้เวลานะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นแน่นอน เพราะแผนมันมีการวางไว้อยู่แล้วนะ ฉะนั้นวันนี้ผมก็อยากให้มองประมาณนี้นะครับว่า ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็จะเป็นหนึ่งตัวหนึ่งที่ ทำให้เราเปลี่ยนยุคนะครับ จากการเราใช้เงิน ที่เป็นเงินกระดาษนะครับ เราก็จะใช้เงินในฝั่งของดิจิตอลมากขึ้น นะ การเจอปัญหาเรื่องของเฟด นะครับ อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง เอ็กซ์ อาร์ พี เป็น keyword เป็นคำตอบ อีกส่วนหนึ่งคือ Ustc นะครับ Stablecoin อีกกลุ่มหนึ่งที่ ยังไม่ได้ unlock นะ เพราะว่าตอนนี้ Stablecoin ตัวที่ unlock นั่นก็คือตัวที่ peg กับดอลลาร์หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ ดังนั้นถ้า ภาคส่วนของธนาคารเกิดปัญหาอะไรขึ้น กลุ่มของ Stablecoin ที่ อาจจะมาแก้ปัญหาในตรงนี้ Ustc หรือเปล่า อันนี้เราต้องติดตามนะครับ และช่วงนี้ผมก็เชื่อมั่นนะว่า เหรียญไหนที่ติดคดี ไม่ว่าจะธงทรัมป์เมลาเนีย นะครับ เหรียญอื่นๆ เห็นไหม คุณ ประธานาธิบดีของอาร์เจนตินาเลือกตั้งครึ่งเทอมยังชนะอยู่เลยนะครับ ขนาดคู่แข่งเนี่ยใช้เรื่องของ อ่าของคุณจาเวียนะนะครับ ที่คดโกงเรื่องของคดีของไลบ้า นะครับ มีกาล่านะครับ มี เอฟ ที เอ็กซ์ หรือ เอฟ ที ที นะครับ แล้วก็เหรียญอื่นๆอย่างลูนง Luna เขาเจอปัญหาหมดนะ นะครับ มันก็ค่อยๆปลดล็อกรวมถึง เอ็กซ์ อาร์ พี ด้วย ก็แล้วแต่นะ ส่วนตัวผม เศรษฐกิจมันไม่ดี มันไม่มีอะไรที่การันตีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อะไรที่ กล่าวเรื่องของคดีหรือปิดเรื่องของคดี มันจะถูกปลดล็อกมาแน่ เร็วหรือช้าว่ากัน นะครับ แล้วก็นวัตกรรมของ เอ็กซ์ อาร์ พี จะเป็นคำตอบ หรือไม่ อันนี้เราต้องติดตามชม โอเคครับ ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่ม Amazing Rich New Moon Coin กลุ่ม เอ็กซ์ อาร์ พี
กระดาน เม็กซี เป็นกระดานสำหรับ ลงทุนเหรียญต้นน้ำ ท่านใดสนใจแบ่งความเสี่ยงมาได้ ทั้ง ราคาถูก นะครับ คือค่าธรรมเนียมค่าแก๊สถูกมากๆ ฝั่ง spot ไม่มีฝั่ง future ถูกกว่าที่อื่นแน่นอน รวมถึงคู่เทรดของเหรียญต้นน้ำค่อนข้างครบ และกระดาน เม็กซีติด สิบ อันดับแรกของ Coin Market Cap ด้วย นะแล้วก็กระดาน เม็กซีถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ the best of the best ความเสี่ยงกระจายมาได้ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ลองเข้ามาพูดคุยหรือสมัครก็ได้ หลักสูตรเรียนต้นน้ำ เรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ หลักสูตรเหรียญต้นน้ำมีแทบครบรสทั้งเล่นสั้นเล่นยาว spot และ future นะครับ แล้วมีหลักสูตรอันอื่นอีกมากมายที่จะ support คุณให้พอร์ตของคุณเติบโตมากยิ่งขึ้น ในเดือนหนึ่งเราจะรับแค่ สิบ คนนะครับ ในราคา สามพันห้าร้อย บาท
นะครับ ผมก็ฝากสำหรับเสื้อช่อง Rich Moon Coin ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สนใจก็เข้ามาพูดคุยด้วยกันได้นะสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับ เราก็หวังว่า เอ็กซ์ อาร์ พี จะ go to the moon ไปกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ